นิทานอีสปเรื่องนกแจ็คดอและนกพิราบ บนยอดต้นไม้ใหญ่มีครอบครัวนกพิราบอาศัยอยู่ในรัง นกแจ็คแกดอผ่านมาเห็นก็กลับไปย้อมสีเป็นสีขาวเพื่อจะได้เป็นพวกเดียวกันกับนกพิราบ ทันใดนั้นนกแจ็คดอก็ได้ส่วนแบ่งอาหารจากนกพิราบ เนื่องจากนกพิราบคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน พอนานไปนกแจ็คดอเริ่มพูดกันนกพิราบได้ยินเสียงจึงรู้ว่าไม่ใช่พวกเดียวกัน จึงขับไล่มันและใช้จะงอยปากอันแหลมคมไล่จิกจนบินแทบไม่ทัน หลังจากนั้นนกแจ็คดอกลับไปยังรังของมัน แต่ก็ถูกพวกเดียวกันขับไล่เพราะมีขนสีขาว ก่อนไปมันพูดว่า นี่ข้าเองนกแจ็คแกดอไง เจ้าไม่ใช่พวกเดียวกับข้าเจ้ามีขนสีขาวเหมือนนกพิราบออกไปจากฝูงพวกข้านะ พวกข้าไม่ต้องการเจ้าออกไป ออกไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากไป มักไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วย พุทธภาษิตนาสัมเส อัตตัตถปันมหิ ไม่ควรไว้ใจคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว